ค่ะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่าคือเดิมเด้อเนาะแต่ว่าอยู่ทางในต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮามาได้สามมื้อนี้เนาะให้พี่น้องเอ้ย หมอก็ให้คำตอบแล้วเนาะว่าทางสาวพ่อนี่ คือความดันอิหยังก็ตกเบิดแล้วให้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คืออยู่นำยา ยากระตุ้นกระตุ้นความดันขั้นสูงเนาะ พอได้หายใจแต่ว่าเฉพาะการที่หายใจของพ่อนี่ก็ก็ตกต่ำลง บ่ได้ดีขึ้น เพิ่นว่ามะเร็งมะเร็งตัวนี้อยู่ในระยะ มันบ่ได้บ่ได้มีระยะแต่ว่ามะเร็งมันเข้าในกระ ในในตนโตของพ่อน่ะมี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ท่านหมอเพิ่นก็เลยให้ปรึกษากันว่าสิเอาจั่งใดต่อ สิอยู่ต่อจะสู้ต่อหรือว่าสิกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลก็ได้ถามหมอว่าถ้าสู้ต่อจะหายบ่ ท่านหมอว่าบ่หาย เพราะว่าตอนนี้ก็หนักแล้วบ่หายพ่อแม่พี่น้องแต่ความเสี่ยงอันที่จะเสียชีวิตสูงแรง การที่จะรอดนี่บ่มี เพราะว่าตอนนี้หัวใจเราก็เต้นแบบ อ่อนแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีพจรเราอ่อนแรงเนาะ ท่านหมอเลยถามว่าจะ ถ้าว่าจะสะเอจะรักษาต่อท่านหมอก็สิพยายามปรึกษาหมออีกท่านท่านอื่นเนาะมาเบิ่งนำกันว่า สิให้ประคับประคองให้เลาไอ้ชีพจรให้เลาดีขึ้น แล้วก็สิส่งไปอุบลเนาะแต่ว่ามันต้องใช้เงินเนาะทางท่านหมอเพิ่นก็บอกว่าต้องมีเงิน เงินสี่ห้าแสนพู้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ทีนี้ทางเราก็เลย ถ้าไปพู้นก็บ่มีสิทธิ์ว่าจะหาย สิตายหลายกว่าเพิ่นน่ะ แม่น้องเปลกับเอื้อยเนาะอันนี้ปะ ถ้าทางคนทางบ้านก็ยังมาบ่ฮอดพ่อพี่น้องเอ้ยแม่น้องเปลกับป้าก็เลยตัดสินใจเองว่า สิพากันกลับบ้านมื้อนี้ เพราะว่าทางเฒ่าพ่อก็เมื่อวานนี้ก็อยากกลับบ้านแล้วเมื่อวานนี้ เพิ่นกระวนกระวายอยากลุกนั่งลุกหยังน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยคำว่าเป็นบ้านภาษาบ้านนอกเราก็คือเพิ่นม้างคันหาเนาะ คือเพิ่นไปแล้ว คือมื้อมื้อเลาโซเนาะมื้อเลาล้มน่ะ ไอ้ มื้อเลาโซแม่น้องเปลฝันว่า ว่าเลาไปนี่แหละมามานอนโรงบาลนี่แหละพ่อพี่น้องค่ะ มันคือบ่แม่นโรงบาลเนาะแต่ว่าในในจิตของเราว่าเป็นโรงหมอ เอ้า โรงหมอก็คือมีแต่ ใยแมงมุมฝุ่นเนาะไฟก็เปิดบ่ได้ แต่พ่อก็นอนอยู่เตียงบ่ใหญ่ๆแม่พี่น้องนอนอยู่เตียงผู้เดียว แม่น้องเปลก็หาเลาะเลาะหม้องเปิดไฟ แล้วบัดนี้แม่น้องเปลก็เลยถาม เนาะ ตื่นบ่ ละเมินบ่ เป็นแม่ อืมตกใจเบิดพ่อแม่พี่น้องคิดว่าพ่อมื่นตาเนาะ แม่น้องเปลวเว้าฮอดไสแล้วแม่น้องเปลวลืมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าพ่อเนาะว่าเอ่อเว้าความฝันเนาะว่า ว่าถามว่าไอ้ค่าห้องเท่าไรเนาะค่าค่าห้องนะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้มีคนตอบมาว่าแสนห้า แม่น้องเปลวก็เลยหันไปเบิ่งแล้วเห็นยาพ่อเนาะ ยาพ่อเพิ่นนั่งอยู่ทางตีนของพ่อหั้นนะ นั่นแหละความฝันเด้อแล้วแม่น้องเปลวก็ซนเมื่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อพ่อเป็นหนักแรงเนาะ ตอนนี้ถ้าพ่อก็บ่ได้ยินหยังเลยตอนนี้ได้ยินแต่ว่ามืนตาบ่ขึ้น เพราะชีชีพจรต่ำแรง คือเราได้ยินคำนี้แล้วก็ท้อให้พี่น้องเอ้ย หมดหวังเนาะหมอว่าหมอว่าบ่มีหวังแล้วเราก็เบิดหวัง เพราะร่างกายของพ่อก็ทรุดแรงอีหลี เราถามเลาร้องถามเลาในหูเนาะ เลาก็มีแต่น้ำตาเด้อให้พี่น้อง น้ำตาน้ำตาย้อย ย้อยทางลำตา แต่ว่ามืนตาเนี่ยบ่ได้ ร้องถามพ่อพ่อก็ มีแต่น้ำตาซึมออก อ้อ เพราะว่ามะเร็งเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้อง F I เอฟ ซี เนาะก็เม้นมาบอกอยู่ว่าถ้าเป็นมะเร็งแล้วล่ะถึงจะรวยล้นฟ้าส่ำใดก็บ่รอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตายอย่างเดียว อันนี้ก็แบบว่าเรา มันถึงขั้นขั้นสุดท้ายอีหลีแหละเพราะว่าเราเจ็บกระดูกจ้ะพี่น้อง แต่กี้นวดได้เนาะเดี๋ยวนี้นวดบ่ได้แล้ว สองสามมื้อนวดบ่ได้ถ้าเจ็บแรง คล้ายๆมะเร็งมันเก่าเข้ากระดูกนะเนาะ มันเข้ากระดูกมันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วลูก
แต่ว่าคือว่าแหละมันมันเหิงเลยเนาะ มันเหิงไหม ตอนนี้ก็รอแต่ทางไอ้บ่าวเซียงกับนานีเนาะก็เอาข้ามมาให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิพากันเมือมื้อนี้แหละ ทางกับประสงค์ทางเขาพ่อก็อยากเมือแต่เมื่อวานนี้ เราคิดว่าเราสิบ่รอดแล้วแหละ แต่ทางแม่น้องเปลว่าอยากสู้อยู่นะ
พออดเอาซะติ
แม่น
อดเอาสองสามมื้อ หมอเบิ่งอาการก่อน
อืม
เอาพยักหน้าให้ลูก
เพราะว่าบ่ เรา เราอยากรออาการเดะ ว่าหมอสิตอบเราแนวใดเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นหมอก็มาบอกว่าให้ทำใจเนาะ เพราะว่าพ่อเจ้าน่ะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว อยากให้ญาติทำใจไว้ก่อน แต่มื้อนี้เมื่อวานนี้ก็ แม่น้องเปลก็รอคำตอบจากหมออยู่ แต่ว่าหมอบ่ได้เข้าวานนี้ พอมื้อเช้านี้หมอมา ก็เลยร้องญาติไปฟังเนาะ ว่าสรุปแล้ว ตอนนี้ถ้าตอนนี้อะ
มีมีโอกาสแบบว่าหัวใจล้มเหลวตลอด
หัวใจล้มเหลวตลอด ถามว่าปั๊ม ปั๊มหัวใจบ่ซี้ หมอถามว่าปั๊มหัวใจบ่ ทางเราก็บอกว่าถ้าพ่อเบิดแล้วก็บ่อยากให้ปั๊ม เพราะว่าเพิ่นเจ็บ ถ้าปั๊มขึ้นมาก็มันก็ ถ้าฟื้นก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทาง
เพิ่นยื้อไว้ประมาณสามสิบนาที
ทางแต่พ่อบ่มัก แม่น ถ้าปั๊มขึ้นมาก็ได้แค่สามสิบนาที
เอาเห็นแล้วอย่าไปเจ็บโดนเพิ่นพอพอส่ำนี้จ้ะ ตัดสินใจบ่ต้องบ่ปั๊ม ไปแล้วไปแล้วไปเองไป
เพราะว่า เอาให้เลาไปสบายเนาะ
ที่บ่ปวด
เพราะอันนี้เลาก็พอ เลาก็พอแรงแล้วเนาะ ที่ยัดเข้าปากเข้าคอนี่ก็ เลาก็บ่มักอยู่แล้วหั้นนะ แต่ว่าทางเราอะให้รักษาก่อนพ่อว่า ก็บอกเลาไปซี้เลาก็งึกว่า อืม ก็แจ้ง เอฟ ซี เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สรุปแล้วก็ บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หมอรักษาบ่ได้แล้ว มันไปทั่วตัวแล้ว ถ้าว่ายังร่างกายยังแข็งแรงบ่ แบบย่างได้บ่ซี้ รักษาอาจจะดี เพิ่นจะใช้ยาอีกตัวหนึ่งเนาะ
ประทังประทังเนาะ
ประทัง
คนบ่หาบ่หายก็แบบยื้อชีวิตไปเรื่อยๆ
พอได้อยู่เฮิงเนาะ แต่นี่ทางพ่อเรามาบัดล้มแล้ว พ่อเรา มืนตาบ่แบบมืนตาได้แต่ว่าเลาล้มแล้ว เลาบ่ไหวแล้ว
เอาง่ายก็คือใกล้สิเบิดแต่แต่มื้ออยู่โรงหมอแขวงฝั่งเราพู้นแล้ว
ก่อน แม่น
ถ้าเอาเลือดมาเติมใส่แล้วก็ฟื้นขึ้นมา ฟื้นมาก็อยากข้าวโลด คันเบื่อใส่ข้าว
กินข้าว กินข้าวแล้ว พอตอนเที่ยงมาบัดกินข้าวแล้วบัดว่า ท้องอืด เสียบท้อง
อืม แน่นมาเลยบัด
ตันจุดูบัดนี้ มัน มันแน่น หายใจพืดพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเปลก็เลยตัดสินใจข้ามมามุกนี่เดะ มื้อเช้านี้เราก็ท่าอยู่เดะ ท่าพ่อตื่น
ไม่ใช่เราติงเนี่ย ที่นั่งดีใจอ่ะบอกบอกเปลวพ่อเราติง พาลงไปเบิ้ง เราติงได้แต่คอกับมือนี่ นี่ฉัน ยิบยิบยิบมาที่คือนะบาทสองบาทคือนะ
เออ ถาม ถามพยาบาลก็บอกว่า ถามพยาบาลเนาะ แม่น้องเปลก็อยากรู้ว่าเป็นหยังพ่อยังบ่ตื่น พยาบาลก็บอกแล้วว่าจะใส่ เพิ่นใส่ยานอนหลับ ใส่ยานอนหลับให้ว่าซั้น แม่น้องเปลอยากรู้เนาะว่ายานอนหลับมันมีฤทธิ์แรงส่ำใดเนาะ นอนแต่มื้อวานนี้จนป่านนี้ยังบ่ตื่นเนาะ แม่น้องเปลก็กังวลแล้ว แม่นบ่ ไปถามเพิ่นก่อน เออ เพิ่นบอกว่า เอายานอนหลับออกให้แล้วเดี๋ยวก็ตื่น ว่าแม่น้องเปลก็มาเว้ากับเอื้อยกับเนาะ เพิ่นเอาออกให้แล้วเดี๋ยวพ่อก็ตื่น
เพิ่นออกออกอยู่ออกแล้วก็หัก เราแล้วก็ตอบสนองคือได้แล้วก็ติ้ง
เออ
อะไรสำนั้น แล้วติงได้สำนั้น ตั้งแต่เมื่อเช้าเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าน้ำตาเราไหลออกมา
เออ ส่วนมากก็เห็นแต่น้ำตาพ่อไหลออก เลาหลับตาแต่น้ำตายังไหล
พักเพิ่นเมื่อยเยี่ยมเนาะแปดโมงหกสิบเอ็ดโมงขึ้นมา เสียน้ำตาเพิ่นอีก แต่ว่าเพิ่นเพิ่นตีตีได้แบบจำนี้ แต่กับมือเนาะ รู้สึกว่าบ่เห็นว่าตีนะมือค่ะ เดี๋ยวก็เห็นว่าย่อ คือว่าเนาะคือว่าขึ้นมาจากกินข้าวแล้วให้เยี่ยมเนี่ยสิให้เพิ่น
สอง สอง สองชั่วโมง สามชั่วโมง
ให้สิมื่นตาเออ มื่นตาว่าเอ้า เฮามาได้พอเอ้ยให้เราเห็นน่ะ แต่มาทั้งวันบ่ได้เรานอนเลย
พ่อแม่เนเน่ก็ท่าพ่อตื่นอยู่น่ะ ก็แม่น้องเปลก็ได้แต่บอกตัวเองว่า เออ เดี๋ยวเลาตื่นเลาก็สดใสหั้นนะ เพราะว่าตอนที่เลาจะหลับเนาะ ตอนที่เพิ่นจะใส่ยา ก่อนจะใส่ยาเลาก็กระสับกระส่ายกระสับกระส่ายนะ แข้งขาเลาก็ปี้นไปปี้นมาเนาะ แม่น้องเปลก็ยังมีความหวังอยู่ เลาก็แข็งแรงเติบอะ ดีกว่าเราบ่มา แม่น้องเปลก็เว้าจั่งซี้คักแน่แหล้วพ่อแม่พี่น้อง เว้าก็เว้ากันกับเอื้อยก่อนจะขึ้นมาหาเลารอบสองนะ เลาอยากลุกนั่งเนาะ เมื่อวานนี้แม่น้องเปลก็ว่าเลาแข็งแรงขึ้นแล้ว แต่เลานอนคิดว่าเป็นนำยานอนหลับ เออ สิมึนแหน่ สิลึงสิเลือแหน่แล้วก็มาตื่น แต่ว่านี่ยังบ่เห็นตื่นเลยพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เห็นแต่น้ำตาพ่อ เลาพยายามจะลุก แต่ลุกบ่ได้เมื่อวานนี้เนาะ อยาก อยากตื่นอยู่แต่มืนตาบ่ขึ้นก็บ่รู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ຄື ຄືລູກນີ້ກະປຸກຢູ່ ຮ້ອง ຮ້ອງ ຍັງບໍ່ ພໍ່ແຫຼະ
เห็นอันแปดสิบเก้าสิบ ลงขึ้นลงขึ้นลง
ພໍພໍ່ ລາວກະ
ลางเทื่อมันก็ขึ้น
ມີແຕ່ ນ້ຳຕາ
แปดสิบมันเด้งขึ้นเก้าสิบห้า มันก็ยังบ่ถึงนาทีครับเพราะว่าขนาดให้ออกซิเจนแล้วมันยังบ่ได้ร้อย คนทั่วไปถ้าขาดคือเขาลงใส่ คือจากจากของบีบีดอปมาเหลืออยู่เก้าสิบสองเก้าสิบสามใส่ออกซิเจนตัวนี้เข้าไปมันต้องเป็นร้อย
ຖາມວ່າທຳໃຈຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້ແມ່ ນ້ອງເປວ
เต็มสุดคือร้อยคนปกติทั่วไปห้ามต่ำกว่าเก้าสิบห้าอันนี้คือคนปกติอันต่ำกว่าเก้าสิบห้านี่คือเขาสิยัดต่อ
เรา
เครื่อง
เราแบบว่าได้ฟังว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วสิแบบแม่น
นี่คือคือผมถามคนไข้หอบหอบคือใส่นี่คือไอ้ลุงนี่เขาเว้ากับหมอได้หมอที่ถามเฮ้ยเจ้าหอบอย่างนี้เจ้าใส่ท่อบ่
ทำใจ ทำใจ
บอกใส่นี่คือเขารู้ตัวแล้วว่ามันหอบ
เพราะว่าโรคเราเข้า
เขาใส่ท่อตลอด
พอรู้ว่าเป็นโรคนี้ปึ๊บ
อยู่
แชตเข้าไปนำมัน
ตั้งแต่เบิดมื้อเบิดเว็นมันก็บ่
เป็นรูป Google เรียบร้อย
บ่ขึ้นฮอดร้อย
ก็อ้ายก็น้อย
เรื่องขา
ทำใจยากอยู่
แต่ว่ามันขึ้นเห็นว่านี่เราต่อ
ทำใจยากอยู่
เรียบร้อยขาเหลืออยู่แปดสิบ
มัน
ตอนนี้เรากลับมาเก้าสิบ
ຄ້າຍໆວ່າເຮົາຫວັງໄວ້ນະ
เนี่ยเรา
ຢ່າງໜ້ອຍ ບໍ່ເຊົາ ກໍໃຫ້ ພໍ່ນັ່ງເປາະແປະຢູ່ຊີ້ນະ
หมอลากไม่ได้ บ่บ่แม่นอั่นก็ถามว่าลุงบ่นอนบ่บ่บ่เป็นตาอยู่ก็บ่เป็นยากบ่บ่บ่ได้คือนอนบ่ได้
ความหวังคือว่าคือแม่น้องเปลว พอเหมาะแม่หันแล้วก็ถึงเวลาใส่มาใส่เลือดก็พอมาซี้นะ
บ่เขาก็สั่งคนว่านอนบ่ได้บ่ อือเอาคันคันนอนก็นอนลงเด้อบ่บ่แล้วบ่บ่
ຄືເພິ່ນ ວ່າ ມະເຮັງ ມະເຮັງ ມັນ ຕ້ອງກິນ ມັນຕ້ອງໃສ່ເລືອດຕະຫຼອດບໍ່ ເມື່ອວານນີ້ເວົ້າກັບປ້າຢູ່
พยาบาลเนี่ยคันมะเร็งหมอ
ຖ້າ ພໍ່ນັ່ງ ເມາະແມະ ຢູ່ເມືອ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ ຊານດອກ
ตอนนี้ลงใส่ให้มันนั่งเติบเนาะ มันบ่ต้อง
ຖ້າ ເຖິງເວລາໝໍນັດໄປໃສ່ເລືອດ ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ເນາະ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີເງິນກໍຕ້ອງຫາຊີ້ນະ ເວົ້າວ່າກັນເວົ້າກັນວານ
มันก็มีส่วนดีแต่ว่ามันก็บ่ดีหลายคือ
ແຕ່ ວ່າ ແຕ່ຕອນ ນີ້ກໍ ມັນກໍເບິດຫວັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິດຫວັງຄື ຂະໜາດ ຮ່າງກາຍລາວຍັງບໍ່ຕອບ ສະໜອງ ເລີຍນະ
ก็ ก็คือหมอว่าคันถอดก็ต้องฮอดบ้านต้องเอารถที่มีออกซิเจนมา
ຢູ່ໃນ ອອກຊີເຈນ ຢູ່ໃນຢາ ກະຕຸ້ນ ຫົວໃຈ ຊື່ໆ ພໍ່ແມ່ ພີ່ນ້ອງ
คือจั่งรถกู้ชีพจั่งซี้ใส่เบียร์บิ๊กแม็กมา ไปบ้านก็ถอดตะมุดตะมุดซั่วแบบนำบ้านเราเนาะ ไม่ไม่คือผมว่า คือหมอเขาบอกมันจั่งใดก็ต้องมาเนาะคันอยู่นี่มันก็ลำบากผู้เฝ้าแหน่
ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง การสูญเสียเนาะ
คือผมรู้แล้วก็อธิบายคือว่าหมอเวรเขาเว้าแล้วเขาก็ปฏิเสธ
เราก็บ่อยากสูญเสียนะแต่ว่าตอนนี้เลาก็ยังหายใจอยู่ แต่ว่ายัง ยังรับบ่ได้ที่ คือหมอเพิ่นบอก
นั่นล่ะ
รับบ่ได้อีหลี
เพราะว่าไอ้น้อย ไอ้น้อยเว้านำผมก็เข้าใจว่ามันบ่ได้เจ็บ มันบ่ได้
ที่ผ่านมาก็เลาป่วยอยู่หั้น
มันก็สิต่ำลงเลย ตอนนี้
บ่ได้ทำใจ
หายใจปกติอยู่
บ่คิดว่าพ่อสิไป
แปด คือเราหายเราเอียงลงของเราเราก็เห็นหัวใจเราตรวจ
เห็นเลาย่างอยู่หั้นนะ
อืม
คิดคิดว่าไปมันสิมีโอกาสหาย
แปดสิบเจ็ดสิบเก้า ก็แม่นแม่นเนาะ
มันลบแค่สองมื้อสามมื้อเอง
ดีขึ้น เก้าสิบ แม่นน่ะผมก็ยังว่า ก็ยืนเบิ่งอยู่ ว่าความดันมันสูง
มัน มันไวโพด
แต่ว่าเราก็ผิดปกติหายใจเร็ว หัวใจร้อยสี่สิบนะหัวใจตัวตัวตัวอยู่ใต้
เราแค่บ่ได้ย่างสามมื้อเองนะพ่อแม่พี่น้อง
ความดัน ปกติหัวใจอยู่แค่ไม่เกินร้อยสิบ
สามมื้ออะ
เพื่อนผมกู้ชีพเขาห้ามมากร้อยยี่สิบ ไปขับจอดบอกที่อันตรายเพราะว่ามันร้อยสี่สิบ ห้ามจอดร้อยห้าสิบ คนทั่วไปไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยสี่ห้าร้อยยี่สิบ มาเป็นไง มันเกิดไปอ่ะเป็นไง
ถ้าเลาบ่ได้ย่างเป็นเดือนนี่ว่าอยู่ ทำใจได้อยู่
แต่ว่า
เพิ่นนั้นก็เป็นเรื่องเว้าเรื่องหัวกันอยู่เนาะ
เขาเรียนอายุรกรรมแม้แบบพวกที่ว่า
มันก็ตาโพด
คนไข้ หนักๆแล้วก็อายุรกรรมชายอยู่ชั้นแปดหญิงอยู่ชั้นเจ็ดจังซี้คือที่ว่าคนไข้ที่ว่า ตรวจแล้วนะมันรอพักฟื้นอยู่ เนี่ยก็คือ
ทำใจยาก คือเราก็บ่ได้เผื่อใจดอกพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ทำใจหยังเลยแหละมันสามมื้อเอง
ผมจะโทรมาถามข่าว
คือเราตั้งความหวังไว้หลายโพด ก็เลยแบบ ก็เลยบ่
โอ้
บ่ได้ทำใจว่าสิสูญเสีย
มีแต่เว้า เออมีแต่เว้าเรื่องว่าอาการเรา มีแต่เว้า เขาก็เว้าแต่อาการแล้ว เออก็นั่งเว้าเรื่องการอยู่นี่
เพราะว่าเลาตีง เลา เลาตีงนี่ก็ส่วนมากก็มีแต่หายใจหอบ หายใจหอบได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ใช้ออกซิเจนเลาก็หอบได้
ก็เว้าแต่อาการ บอกว่าแล้วเข้าใจว่าตรวจแล้วมั้งที่ผมว่า คือเราสิเข้าใจเราผิดดอก เพราะว่าคันมัน คันเอากลับบ้านก็ส่ำ
เมื่อวานนี้น่ะไม่มีใครอยู่เลย ออกมาตอนสิบเอ็ดโมง แต่ก่อนลูกกันเรียนเรียน บ่ายสามโมงก็จะไปรับหลาน เที่ยวไปเที่ยวมา
ทางเนาะทางแม่ตู้ ฮ้องบอกเลาแล้วให้พี่น้องว่าสิเราสิพากลับบ้านมื้อนี้ เลาก็สิส่ายหัวเนาะให้พี่น้องเอ้ย แต่เลาบ่มืนตาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้แม่น้องเปลก็สิแจ้ง ข่าว เอฟ ซี เนาะที่รอคอยกันมาหลายเนาะพี่น้องหลายสองมื้อสามมื้อเนาะ ที่ติดตามฟังอาการของทางสาวพ่อเนาะ มื้อนี้ก็คือ สิรู้ชัดเจนแล้วเนาะ ว่าเราสิพากันกลับมื้อนี้ให้พี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับนี้แม่น้องเปลขอลาก่อนเด้อให้พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี
หัวใจโต